พร้อมครับ
แล้วยังไงต่อ เดา เขาเดาให้เลย ตอนมามีรถมีทะเบียนไหม เอาทะเบียนออก ยังไม่ได้ทะเบียนนะ
เรามาตามคำนัดหมาย
ครับ
หัวเลย
ก็เป้าหมายไม่มาคือนายสมศักดิ์ที่ยังไม่มา ก็ นั่งรอฝนตก กลับมาแล้วตอนที่ยิงเนี่ยนายภูมินนั่งอยู่ด้วยป่ะ
ไม่อยู่
แล้วเดินไม่ถึงโต๊ะ แล้วเราก็เลยยิงเป้าหมายคนเดียว
ตัดสินใจ ผมก็เลยโดด
เดี๋ยวมาตรงนี้ ไม่ได้รู้ไหนตรงไหน
ยกเท้าไว้ครับยกเท้าหน่อย อย่าโยกอย่าโยก
เดินมาตามเก็บอีกทีมีการจ้างตามเก็บอีกที200,000 บาท
รู้ตัวก่อน
รู้ตัวก่อนใช่ไหมโอเคคือเรื่องนี้นะมันผิดสังเกตมันผิดสังเกตไม่ลงมือยิงนะครับเพราะรู้แล้วว่ามีการจัดฉาก นะตำรวจได้รู้แต่ต้นแล้วมีการจัดฉาก พอผู้ตายมาก็ไม่กี่นาทีมั้งใช่ไหมถึงยิงเป้าหมายคือนายสมศักดิ์นะครับ ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นเรื่องชู้สาว หรือเรื่องผลประโยชน์อื่น ปรากฏว่าภายหลังเนี่ยเราก็สืบทราบว่ามีการกู้เงิน มีการทำสัญญากู้เงินกัน นะยืมเงินตัวต่อตัวอย่างเงี้ยไม่ใช่เงินกู้นะอันนี้เป็นเรื่องของการยืมเงิน เพื่อนต่อเพื่อนเนี่ย5 ล้านกว่า ทราบว่ามีสัญญาเงินกู้ด้วยนะครับร้อยนะครับชัดเจน ก็ คงเป็นนายโต้ง นายปุ๋ยหรือภูมิน นายปุ๋ยหรือภูมิน นะครับวันนั้นก็อยู่ที่
โยม
ต่ำหน่อยค่ะบังหน้า ตรงนี้
มาบอกตำรวจด้วยมาบอกตำรวจด้วยนะครับ
อันนี้คนที่ไหนครับเนี่ย
ฮะ
คนที่ไหนฮะ
คนปทุม